ยินดีต้อนรับเข้าสู่จิตภาษาห้องเรียนครูนุ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับครูนุอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะพาพวกเราไปอ่านนิทานเรื่องผีตานีค่ะ วันนี้จะเป็นนิทานสั้นๆเรื่องหนึ่งนะคะ ให้นักเรียนฝึกอ่านกัน
ผี
ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย
ผี ผี น้องเรมีคาถาไล่ผี ผีมา
เรื่องราวนะคะ มีอยู่ว่า อาฉีเป็นคนจีน ตาตี่ตี่ มาอยู่กับเพื่อนซี้ชื่อวีระ คืนนี้อาฉีเป่าปี่ อี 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 มีผีตานีมาชี้มือ
แต่เช้าเย็นค่ำ
อาฉีขี่คอวีระวิ่งหนีผีตานีจนผมชี้ รีบไปหาแม่ชี อาฉีตื่นแล้วก็ไปฉี่ อ๋อเราฝันไปนี่เอง ผีไม่มีในโลกนี้ ผีมีแต่ในทีวี
ขโมยกันนั้นไม่ดี ผีขี้ขโมยอย่ามา
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องผีตานีค่ะนักเรียน จะเป็นนิทานสั้นๆเรื่องหนึ่งใช่ไหมคะนักเรียน ตัวละครมีใครบ้างเอ่ย ผีตานี อาฉี และใครอีกคะ วีระนั่นเองค่ะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่านิทานเรื่องนี้จะประกอบไปด้วยสระอีเยอะมากเลยใช่ไหมคะ มีหลายคำเลย ซึ่งเป็นคำสีแดงที่คุณครูเขียนไว้ให้ใช่ไหมคะ สระอีเป็นสระเสียงยาวนะนักเรียน เป็นสระเสียงยาวให้ออกเสียงยาวๆ ลากเสียงยาว เช่น อี อย่างนี้นะคะ จะเขียนไว้บนหัวพยัญชนะเสมอค่ะนักเรียน ซึ่งมีวิธีการจำง่ายๆก็คือ กางร่มมีฝนตกหนึ่งเม็ด อ่า อันนี้ก็คือวิธีการเขียนและวิธีการจำสระอีนั่นเองค่ะนักเรียน สำหรับเรื่องผีตานีเมื่อสักครู่นี้นะคะ มีคำที่เป็นสระอีหลายคำเลย เราไปดูกันค่ะว่ามีคำอะไรบ้าง
ผีผี
อาฉี อ่านว่า ออาอา ชออีฉี อาฉี เราสามารถนำคำว่าอาฉีไปแต่งประโยคได้นะนักเรียน อย่างเช่น อาฉีเป็นคนจีน คำว่า จีน อ่านว่า จออีนอจีน สามารถนำไปแต่งประโยคได้ว่า คนจีนกินก๋วยเตี๋ยว
Get out get out ออกไป
ตี อ่านว่า ตออีตี ไม้เอกตี แต่งประโยคได้ว่า คนจีนตาตี่ ขี่ อ่านว่า ขออีขี ไม้เอกขี่ แต่งประโยคได้ว่า นักท่องเที่ยวขี่ช้าง
ผีมารท่องคาถาไล่ผี
ผี อ่านว่า ผออีผี แต่งประโยคได้ว่า หมาหอนเพราะเห็นผี ทีวี อ่านว่า ทออีที วออีวี ทีวี แต่งประโยคได้ว่า ชาลีดูทีวีกับครอบครัว
เกียดได้มาเบียดเบียนข้าผีแดกคุล่าเก็ตเอาออกไป
จบแล้วค่ะสำหรับสระอีในวันนี้อย่าลืมไปทบทวนกันนะคะ คุณครูขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ